ข้อมูลเบื้องต้นของไฮเทล่า P30 นะคะอันดับแรกค่ะเราจะมาดูที่ปุ่มกันก่อนนะคะปุ่มหน้าจอของเรานะคะก็จะมีปุ่มที่เป็นตัวโอเคตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มสําหรับเมนูนั่นเองค่ะปุ่มต่อมานะคะจะเป็นปุ่มนี้นะคะเป็นปุ่มสําหรับการย้อนกลับนะคะเมนูแล้วก็ย้อนกลับแบบนี้แล้วก็ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มไว้ขึ้นกดขึ้นกดลงได้เลยค่ะส่วนปุ่มด้านข้างนะคะก็จะมีปุ่มนี้นะคะปุ่มบวกเพิ่มเสียงลดเสียงนั่นเองค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะส่วนปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่ม PT ค่ะไว้สําหรับกดคุยกันนั่นเองค่ะส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นช่องใส่สําหรับหูฟังค่ะส่วนปุ่มต่อมานะคะจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะไว้สําหรับเปิดปิดเครื่องและก็ไว้สําหรับกดปุ่มกดล็อเครื่องได้ด้วยค่ะและปุ่มสุดท้ายนะคะจะเป็นปุ่มสําหรับใช้งานฟังก์ชัน Emergency Call ค่ะปุ่มนี้ค่ะเอาไว้ใช้คุยในสถานาการณ์ฉุกเฉินนั่นเองค่ะ เมนูเปลี่ยนภาษานะคะวิธีการเปลี่ยนภาษาค่ะให้เรากดปุ่มโอเคตรงนี้เลยค่ะจากนั้นนะคะให้เราไปคำว่าการตั้งค่าระบบค่ะหรือว่า setting system นะคะกดตกลงได้เลยค่ะจากนั้นค่ะให้เรานะคะไปที่คำว่าภาษานะคะตรงนี้หรือว่าเลือกคำว่า language นะคะจากนั้นนะคะตรงนี้เราก็สามารถเลือกภาษาได้เลยนะคะ ก็จะมีหลายภาษาเลยค่ะทุกคนใช้ภาษาอังกฤษก็ได้หรือว่าเครื่องนี้ก็สามารถรองรับภาษาไทยได้นะคะต่อมาค่ะก็จะเป็นวิธีการใช้เมนูบันทึกการโทรนะคะเมนูนี้นะคะก็จะเป็นเมนูไว้ใช้ดูสําหรับประวัติการโทรย้อนหลังนั่นเองค่ะวิธีการนะคะคือให้เข้ามาที่เมนูตรงนี้ได้เลยนะคะจากนั้นให้เราไปที่คําว่าบันทึกการโทรค่ะแล้วกดตกลงได้เลยค่ะตรงนี้นะคะเราก็สามารถดูได้ว่าเราโทรหาใครเมื่อไหร่แล้วก็เวลาไหนนะคะ สามารถกดได้ที่ตรงรายละเอียดตรงนี้แล้วก็หรือว่าเราจะโทรหาเขาอีกครั้งก็ได้นะคะเราสามารถเลือกทั้งแบบ h a ร์ดรูเพคคอหรือว่าฟู้ดรูเพคคอได้เลยค่ะหรือว่าจะลบประวัติการโทรก็ได้ค่ะทุกคนต่อมานะคะก็จะเป็นเมนูการตั้งค่าระบบนะคะวิธีการนะคะก็คือให้เราเข้าไปที่เมนูตรงนี้ค่ะจากนั้นนะคะให้เรากดการตั้งค่าระบบตรงนี้ได้เลยก็คือ เมนูนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งค่าพวกข้อมูลพื้นฐานทั่วๆไปเลยค่ะเป็นข้อมูลแบบว่าอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะหมดเครื่องบินบลูทูธนะคะอย่างอันนี้นะคะข้อมูลบลูทูธตรงนี้นะคะเราก็สามารถดูได้ว่าโอเคเราใช้เครื่อข่ายอะไรมีล้มมิ่งไหมอะไรแบบนี้นะคะสามารถมาดูตรงนี้ได้เลยต่อมานะคะก็จะเป็นโหมดเครื่องบินอย่างนี้นะคะนี่ก็สามารถกดเปิดกดปิดอย่างนี้ได้เลยค่ะทุกคนก็กดเปิด ต่อมานะคะก็จะเป็นเมนูบลูทูธนะคะเมนูนี้นะคะก็จะสามารถรองรับกับพวกหูฟังแบบบลูทูธไร้สายได้ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นเมนูพวกจอแสดงผลต่างๆนะคะเป็นความสว่างของหน้าจอเราสามารถเลือกระดับได้นะคะความสว่างต่างๆนะคะแล้วก็จะเป็นปิดหน้าจอนะคะปิดหน้าจอนะคะเราก็สามารถเลือกได้ตั้งแต่5วินาทีนะคะจนถึง10นาทีหรือว่าจะเลือกแบบไม่ปิดหน้าจอเลยก็ได้ะคะ่ะและต่อมานะคะก็จะเป็นเมนูเสียงนะคะ เมนูเสียงเนี่ยเราก็สามารถเลือกระดับเสียงได้นะคะว่าต้องการความดังประมาณเท่าไหร่หรือว่าตรงนี้นะคะเราสามารถกดตรงปุ่มด้านข้างตรงนี้ได้ะคะ่ะบวกลบตรงนี้ได้นะคะต่อมานะคะก็จะเป็นระบบเสียงแจ้งเตือนนะคะนี่เราก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้ว่าเราต้องการให้มันแจ้งเตือนดังแค่ไหนต่อมาจะเป็นโหมดเสียงล็อกหน้าจอ <och S 1> ก็สามารถเปิดปิดอย่างนี้ได้เลย <och S 1> ง่ายๆนะคะทุกคนตอนีต่อมานะคะก็จะเป็นเสียงปุ่มกด ถ้าสมมติเรากดเปิดเนี่ยมันก็จะมีเสียงแบบนี้แต่ถ้าเราปิดไว้มันก็จะไม่มีนะคะต่อมานะคะในเมนูเครื่องนี้จะมีโหมดประหยัดพลังงานให้ด้วยนะทุกคนเป็นแบบเมนูที่แบบโอเคมากนะคะช่วยทําให้แบตของเราเนี่ยมันอยู่ได้ทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะก็าสามารถกดเปิดปิดอย่างนี้ได้เลยถ้าเปิดเนี่ยตรงแบตเตอรี่ตรงนี้จะเป็นสีส,มสม้มๆแต่ถ้าปิดไว้จะเป็นแบบสีขาวนะคะนนี้เอิญก็เปิดไว้ต่อมานะคะก็จะเป็นโหมดล็อกหน้าจอล็อกหน้าจอตรงนี้นะคะ อันนี้เอิญก็แบบปิดไว้นะแต่ถ้าใครอยากเปิดก็คือมาเปิดได้เลยแล้วก็เมนูภาษาไทายเนาะเลือกภาษาแล้วก็ตรงนี้เราสามารถรีเซ็ตเครื่องเป็นค่าจากโรงงานได้ด้วยแล้วก็มาอัปเดตซอฟต์แวร์ตรงนี้ประมาณนี้ค่ะเมนูต่อมานะคะก็จะเป็นเมนูการตั้งค่า POC นะคะเมนูนี้นะคะเราเปิดเพื่อสามารถเลือกกลุ่มที่ใช้งานหน้าจอหลักได้เลยค่ะ ก็จะมีข้อมูลส่วนบุคคลนะคะแล้วก็เป็นชื่อเครื่องและรหัสเครื่องของเรานั่นเองค่ะอันแรกนะคะก็จะเป็นตัวเลือกกลุ่มเราก็สามารถเลือกเปิดหรือปิดก็ได้ถ้าสมมุติเราเปิดไว้เนี่ยเราก็จะสามารถเลือกกลุ่มที่หน้าจอได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเราปิดไว้เนี่ยเราจะไม่สามารถเลื่อนกลุ่มที่หน้าจอยกตัวอย่างนะคะเนี่ยปิดไว้เนี่ยจะไม่สามารถเลื่อนได้เลยสมมุติมี3กลุ่มแล้วก็แต่ว่าเราจะถูกล็อกไว้แค่กลุ่มเดียวนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเรากดเปิดไว้เราจะสามารถแบบ เราจะสามารถเลือกกลุ่มที่หน้าจอได้เลยแบบนี้ท่านี้กรณีที่เปิดไว้นะคะและต่อมานะคะก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลส่วนตรงนี้นะคะเราก็จะเป็นการบอกชื่อเครื่องว่าชื่อเครื่องชื่อว่าอะไรนะคะแล้วก็เป็น ID เครื่องค่ะแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเวอร์ชั่นของไฮเทล่านะคะ